ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิ มาตำแจ่ว ตำแจ่วแคบหมูค่ะพี่น้องเนี่ยเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแคบหมูเมืองออสเตรเลียค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องแคบหมูเมืองออสเตรเลียค่ะ ยายจิ๋มเห็นยายจิ๋มนึกว่าแม่น ขนมพี่น้องค่ะ เนี่ย นึกว่าแม่นขนมค่ะ ที่ไหนได้มันเป็นแคบหมูค่ะพี่น้อง เนี่ยยายจิ๋มได้มานี่ค่ะ อ่า เนี่ยมีบักพริกหนุ่มพร้อมเลยพี่น้อง นะคะบักพริกหนุ่มยายจิ๋มกะสิ กี้กระทะคือเก่าเหรอค่ะแล้วก็หอมแดงหอมแดงกระเทียมค่ะพี่น้อง อ่ะไปจี้บักพริกก่อนค่ะจี้กระทะค่ะพี่น้องค่ะให้น้ำมันกำลังแห้งค่ะ เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งกันค่ะ ยายจิ๋มยังสิปิดแก๊สค่ะพี่น้อง นะคะ จี้แบบนี้เอาพี่น้องเฮาบ่มีไฟค่ะเฮาบ่มีไอ้ถ่าน คือบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นะ เลยเฮ็ดจังซี่เอาค่ะน้ำมันกำลังแห้งแล้วค่ะ แห้งแล้วค่ะพี่น้องยายจิ๋มปิดแก๊สแล้วค่ะปิดไฟแล้ว นะคะเดี๋ยวให้มันเย็นจักหน่อยกันยายจิ๋มก็สิเอาเอามาลอกค่ะลอกเปลือกบักพริกออกแล้วก็มาตำกันค่ะพี่น้องนะ อ่าเอาหอมเอากระเทียมลงตำแล้วค่ะพี่น้อง บักพริกยายจิ๋มลอกออกแล้วค่ะลอกไอ้เปลือกมันออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พริกหนุ่มค่ะ อยู่นี่ก็มีเด้อค่ะพริกหนุ่ม แต่บ่ฮู้ว่าว่าเผ็ด หรือบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะมาลองเบิ่งค่ะ อ่าเดี๋ยวยายจิ๋มตำให้มันแหลกก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเอาแคบหมูลงค่ะพี่น้องอ่ะเนี่ย เนี่ยแคบหมูยายจิ๋มกับสิเทลงไปค่ะ <laughs> เนี่ยพี่น้อง อ่าตำบัดนี้ เนี่ย แคบหมูเมืองนอกก็สิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง ปลาร้าค่ะ ยายจิ๋มใส่ไปซ้อนหนึ่งค่ะมันเข้มค่ะพี่น้อง แคบหมูมันก็เข้มอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะใส่ไปหน่อยเดียว ขนอยจักน้อยค่ะพี่น้องแล้วก็ชูรสค่ะ ตำให้เข้ากันก่อนค่ะ ตำให้เครื่องมันเข้ากันก่อนค่ะพี่น้อง เหมือนกัน แซ่บพี่น้องมัน ค่ะ ตามด้วยผักชีค่ะ ปาดผักชีลงค่ะพี่น้อง สิได้หอมหอม อ่ะยั่วให้เข้ากันอีกกัน น้อง ไปไปแซ่บๆน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง <laughs> ตำแจ่วแคบหมูค่ะมื้อนี้คุณน่ะย่างแซ่บเลยพี่น้องแล้วก็ ย่างหมูค่ะพี่น้องค่ะ ผักลวกก็มีผักบ่ลวกก็มี มา มากินน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง อืม อ่ะ มากินน้ำกันค่ะ อืม แกงบรอกโคลี น้องแซ่บจับ แจ่วหมูเออแจ่วแคบหมู บักพริกนุ่มกับพอดีค่ะบ่เผ็ดหลาย อืมกะหล่ำก็หวานอยู่ อืม อ้าวพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่ค่ะพี่น้อง คิดฮอดคือถึงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะทางบ้านเฮาค่ะสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ